อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเกิดอะไรบ้างนะคะ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่หมอแล้วก็กดหัวใจในช่อง TikTok ให้แม่หมอด้วยนะคะ บอกเลยว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการตั้งรับโปรดใช้วิจารณญาณในการดูดวงด้วยค่ะ เริ่มกันเลยที่ตัวตนชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นไพ่6ดาบนะคะ หมายความว่าในระยะนี้ใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ มีความคิดความเครียดวิตกกังวลนะคะ ก็ บอกเลยว่าขอให้สบายใจได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวปัญหากำลังจะผ่านไป ปัญหากำลังจะคลี่คลายนะคะ ไปในทิศทางที่ดีแน่นอน เป็นระยะที่เราจะต้องอดทนนะคะ กับสิ่งที่เผชิญอยู่ในตอนนี้ อาจจะอดทนหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องบุตรบริวารต่างๆนะคะ ที่ดูจากหน้าไพ่อาจจะมีเรื่องให้กังวลกันในระยะนี้เนาะนะคะ แต่ว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งการเงินค่ะ ว้าว แน่นอนว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่เหรียญใหญ่ขึ้นขนาดนี้นะคะ โบนัสออกแบบ ว้าวแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ส่งท้ายปี 63 กันด้วยนะจ๊ะ ชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นเงินจากหน้าที่การงาน เงินจากธุรกิจ เงินจากค้าขายรายได้หลักรายได้เสริม คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ในระยะนี้อย่างที่บอกว่าอดทนนิดนึงปลายเดือนได้แน่นอนนะคะยิ่งใหญ่อลังการนะคะนะใครไม่ผ่านโปรโมทแต่เราเป็นคนที่ผ่านการโปรโมทเป็นคนที่ ได้รับคัดเลือกแล้วนะว่าจะได้เงินก้อนใหญ่หรือโบนัสที่คู่ควรนะคะในเดือนนี้เนาะนะรวมไปถึงตำแหน่งการงานอย่างที่บอกว่าชื่อเสียงอาจจะมีเกณฑ์ได้รับการโปรโมทด้วย หรือใครที่ระยะนี้เป็นระยะที่เก็บคะแนนระยะเรียกคะแนนสามารถทำได้ดีเลยโดยเฉพาะพนักงานประจำนะคะมีเกณฑ์ที่จะโปรโมทมีเกณฑ์เก็บคะแนนแล้วได้คะแนนสูงได้คะแนนโปรโมทดีนะคะซึ่งอาจจะมีผลต่อโปรไฟล์ของคุณในปีหน้าเพราะฉะนั้นนะคะเดือนนี้ก็จัดหนักจัดเต็มในการทำคะแนนหน่อยแต่ว่าเรื่องการงานอาจจะไม่สมหวังหน่อยอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะไม่เป็นไปตามคาดหวังระวังในเรื่องของความผิดพลาดการงานในระหว่างการทำงานเดือนนี้นะคะหรือว่าบางทีเราแพลนไว้ไม่เป็นดั่งใจอาจจะมีเรื่องผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็ขอให้ อดทนไปนะคะหรือบางคนก็บอกว่ามีเกณฑ์เบื่องานอยากจะออกจากงานด้วยนะคะอยากจะออกจากงานก็ยังไม่แนะนำให้ออกเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวปัญหาที่เราเจอจะผ่านไปขอให้อดทนก่อนนะคะในเดือนนี้หนักเอาเบาสู้อดทนไปก่อนเดี๋ยวเรื่องดีๆมันจะตามมาเองนะคะ ต่อไปนะคะการเงินการงานไปแล้วค่ะในตำแหน่งของความรักโอ้โหหวานชื่นมากๆนะคะไพ่สวยอีกหนึ่งใบนะคะใครที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนดีๆเข้ามาหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดีนะคะส่วนใครที่ เขาเรียกว่า คบกันแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรือมีเกณฑ์จะแต่งงานหลายคู่ก็มีเกณฑ์จะแต่งงานในเดือนนี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือใครที่แต่งงานกันไปแล้วนอกจากมีเกณฑ์จะมีน้องแล้วบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไป มีความสุขด้วยกันนอกบ้านไปเที่ยวไปปาร์ตี้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะความรักจะค่อนข้างหวานชื่นรื่นรมมากๆเลย happy มงลงมากๆนะคะแล้วก็สุขภาพก็ดีสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงนะคะสุขภาพแข็งแรงใช้ได้เลยมีพละกำลังดีมีพลังแรงกายในการที่จะต่อสู้งานหนักงานเบาต่อไปในอนาคตนะคะแต่ก็จะมีไพ่เสียอยู่2ตำแหน่งด้วยกันนะคะก็เป็นตำแหน่งบริวารนะคะอย่างที่บอกว่าระยะนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะนำความเครียดหรือความเดือดร้อนมาให้บริวารก็ได้นะคะหรือ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนอายุน้อยกว่าเสมอไปถ้าเราทำงานเป็นเจ้านายแล้วก็มีลูกน้องที่อายุมากกว่าแต่เป็นอยู่ในระดับลูกน้องก็ให้ระวังคนกลุ่มนี้นำความเครียดความทุกข์หรือความเดือดร้อนมาให้นะคะแต่ยกเว้นนะคะในอาชีพที่เป็นพวกอาชีพหมอแพทย์พยาบาลนะคะผ่าตัดปศุสัตว์ เกี่ยวกับความเป็นความตายต่างๆนะคะอันนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะลูกน้องก็ ช่วยเหลือ support ได้ดีนะคะและในตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าห่วงนะคะ ก็เป็นตำแหน่งเพื่อนบางคนก็มีเกณฑ์อาจที่จะจบกันไปกับเพื่อนเก่าเลิกลาเลิกคบเลิกคุยนะคะบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าจบคอร์สเรียนหรือว่าจบปีการศึกษาก็อาจจะจบกันไปแยกย้ายกันไปนะคะหรือบางคนที่มีปัญหาอยู่อย่างที่บอกว่าถ้าเจอปัญหาตอนเนี้ยนะคะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเพื่อนมันจะจบและมันจะจบ นะคะแล้วมันก็จบสวยนะคะแล้วมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะโอเคสำหรับชาวราศีพฤษภเรื่องราวก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปลายปีที่จะมีเรื่องดีๆโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะว้าวมากๆเลยก็ขอให้เป็น เดือนสุดท้ายที่มีความสุขแล้วกันนะคะให้พบแต่สิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะวันนี้แม่หมอกุลปาลีก็ลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ